มาค่ะ ตอนเย็นพระอาทิตย์สวยมาก เฮ้ย เราพามาดูน้ำ เพราะว่าทำไมคะ เมื่อกี้รดน้ำเราก็ช่วยที่ทุกคนค่ะเห็นไหมคะ น้ำคือปัจจัยที่สำคัญที่สุดในการดำรงชีวิตของมนุษย์นะคะ แล้วก็น้ำเนี่ยในร่างกายเราก็ต้องมีน้ำ สองถึงสาม ส่วนเนาะ เราในประเทศเราเนี่ย ก็ต้องมีน้ำที่ ต้องเยอะมากพอที่เราจะมีชีวิตอยู่ได้ น้ำกี่วันขาดแล้วตาย เจ็ดใช่ไหม แต่อาหารเป็นเดือนเนาะ อ่า เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้การบริหารจัดการน้ำหลายคนยังนิ่งอยู่ ยังไม่ตระหนักเนาะ อ่า บางคนตอนนี้ถ้าเดินขับรถไปอย่างเมื่อวานเนี่ย ถือว่าวิกฤตเลยนะ บางบ้านต้องซื้อน้ำแล้วค่ะ ต้องซื้อน้ำ บางบ้านไม่รดน้ำต้นไม้แล้ว แล้วก็ที่ผ่านมาที่เห็นเนี่ยนะ ขนาดยูคาลิปตัสอะ ยูคาลิปตัสที่เขาปลูกอะนะคะ เชื่อไหมทุกคน คือใบแห้งร่วงหมดแล้ว ปกติยูคาเป็นพืชที่ทนน้ำมาก ไอ้ทนแล้ง ไม่มีน้ำก็อยู่ได้ ทุกคนใบเนี่ย ร่วงหมดแล้วข้างล่างค่ะ เหลือแต่เหลือแต่ก้านนะคะ เขาจะพยุงเขาไว้อยู่ แต่ที่สำคัญ เราไปเห็นทุกคนค่ะ สวนทุเรียน ไม่มีน้ำจะลด อีกส่วนหนึ่งคือสวนมะม่วง ครึ่งสวนไปแล้ว วิธีแก้นะคะสำหรับกรณีที่น้ำไม่เพียงพอสำหรับใครที่ทำเกษตร เพราะเคยอยู่ภาวะนี้มาก่อน ให้ลานกิ่งค่ะ ให้ลานกิ่งคำว่าลานกิ่งก็คือต้นไม้ สมมุติว่าเขาสูงขึ้นระดับสักสามเมตร ให้ตัดสักสองเมตรเหลือหนึ่งเมตร นะคะ เหลือเฉพาะก้านนะคะ แล้วก็มีใบอยู่ระดับต่ำไว้นิดหน่อย อ่านะคะ เอาความสูงไม่ได้เนาะ ให้เอากิ่งก้านใบพุ่มใหญ่ๆเอาออก ให้เหลือแค่ พ่อกับแม่บอกว่าให้เหลือคอ คอต้นไม้ไว้ <laughs> แล้วก็เหลือใบให้เขาสังเคราะห์ ให้เขาเจริญเติบโต ให้พยุงข้ามแล้งไป ก็เขาเรียก เขาเรียกปรากฏการณ์อะไรอานิโยใช่ไหม หรือปรากฏการณ์อะไรถ้าพูดผิดก็ขออภัยนะคะ อีกสามปีนะ ปีนี้เป็นปีแรกและอีกสองปี อันนี้ข่าวจริงหรือไม่จริงอย่างไรไม่รู้ แต่ที่รู้ๆคือ น้ำเราจะพอไหม <laughs> ขนาดเรายังใจไม่ค่อยดีเลยไม่กล้าปลูกอะไรเพิ่มนะสำหรับใครนะคะที่เขาเรียกว่า ปลูกพืชแล้วตอนนี้นะคะ จะทำยังไงดีตัดค่ะ ตัดแล้วแล้วเอาน้ำพยุงไว้ เอาน้ำพยุงไว้ที่สำคัญคือให้ดินเลี้ยงพืชให้น้ำเลี้ยงพืชไว้โดยทำหลุมกระทะ อ่าทำหลุมกระทะนะคะ ประมาณสักอ่าแล้วแต่ต้นไม้ต้นใหญ่ต้นเล็กถ้าไม้ใหญ่ก็ประมาณสักหนึ่งเมตรสองเมตร ก็คือทำเป็นหลุมกระทะรอบๆขุดลึกประมาณสักห้าสิบเซนก็ได้ค่ะ หรือยี่สิบสามสิบเซนแล้วก็เอาใบไม้คลุม แล้วพอเรารดน้ำปั๊บอะ ความชื้นของการการเก็บกักน้ำจะเก็บได้เยอะกว่าที่เราลดไปแล้วโคนเขาเนี่ยหายเกลี้ยงหมดนะคนโบราณหรือคนสมัยก่อนมักจะเอาใบไม้ไปเผาไฟใช่ไหมคะเมื่อกี้ทำคลิปหนึ่งแล้วเนี่ยแต่จริงๆแล้วมันคือทำไงคะทำให้ ทำให้ต้นไม้เนี่ยไม่มีเขาเรียกว่าไม่มีการคลุมดินให้เก็บความชื้นได้อ่าเพราะฉะนั้นทางที่ดีก็คือเราต้องประหยัดน้ำเนาะเราก็แก้ปัญหาในเรื่องของน้ำไม่พอโดยการรักษาหน้าดินให้ได้มากที่สุดเอาพืชมาคลุมโคนเก็บความชื้นไว้นะคะแล้วก็ตัดใบนะก็น้ำจะได้พอใช้ออกมาสำรวจน้ำกันตอนเย็น <laughs> บ๊ายบายแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีค่ะ